สวัสดีค่ะ อยู่กับทิชาแล้วก็น้องธิดา กัดอะไรอยู่ลูกช่วงนี้ฟันกำลังจะขึ้นมันเคี้ยวมากเลยเอาวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ที่เราให้น้องใช้ในการทานอาหารกันดีกว่านะคะ จริงๆก็ในท้องตลาดก็มีหลายยี่ห้อหลายตัวอีกแล้วนะคะ แต่ว่าที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นของแบรนด์ Marcus and Marcus นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยคุณสมบัติก็คือดีมากหลายอย่างจะพูดให้ฟังนอกจาก หน้าตาของมันที่ดูน่ารักมากแล้ว คือหลาย ๆ แบบเนี่ยเขาจะแบบสีสันก็น่ารักมากเลยให้ดูก่อน ดูลายดูอะไรก่อนเนี่ยอย่างคนนางก็แบบลายอย่างเงี้ยน่ารักไหม แล้วก็แบบพวกแบบ ทานอาหารน้อยพวกผ้ากันเปื้อนก็เป็นลายอย่างเงี้ยเอ็นดูอ่ะก็จะมีแต่แบบสีมีแต่ลายน่ารักน่ารักเลยนะคะ แต่ว่านอกจากสีและลายที่น่ารักแล้วเนี่ยวัสดุที่ใช้ก็คือดีมากๆเลยนะคะ คือบอกก่อนว่าแบรนด์ Marcus and Marcus เนี่ยเป็นแบรนด์มาจากแคนาดานะคะ แล้วก็วัสดุที่ใช้ทุกตัวนะเขาบอกเลยว่าเป็น BPA free แล้วก็ Phthalate free นะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้มันจะอยู่ในพวกวัสดุที่มันเป็นพวกพลาสติกหรือว่าซิลิโคน แล้วมันก็จะปนเปื้อนออกมาตอนที่เราใช้งาน อาจจะเมื่อเวลาแบบโดนความเย็นหรือว่าโดนความร้อนมันก็จะปนเปื้อนออกมาได้ แต่ว่าของ Marcus and Marcus ก็คือจะไม่มีสาร 2 ตัวนี้แน่นอนนะคะ มาดูวัสดุที่เป็นซิลิโคนกันก่อนเลยนะคะ ก็อย่างชามข้าวน้องที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นซิลิโคน ช้อนก็เป็นซิลิโคนนะคะ หรือว่าพวกยางกัดอันนี้ก็เป็นซิลิโคนนะคะ จริงๆเป็นซิลิโคนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ซึ่งของ Marcus and Marcus เนี่ยเขาเป็น food grade นะคะ ก็ใช้งานง่ายมากนะคะ แล้วมันจะมีความทนทานหน่อย เห็นบอกว่าคือจะเอาไปนึ่งไปลวกไปอบ UV อะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ใช้งานได้เนี่ย5 ปี up เลยทีเดียวนะคะ ข้อดีของพวกจานชามหรือว่าช้อนที่เป็นซิลิโคนก็คือเวลาเขาตกเนี่ยไม่เป็นไรเลย ไม่แตกนะคะ เสียงไม่ดังด้วย คือบางทีถ้าเราปล่อยให้น้องกินเองน้องก็อาจจะเอามาเคาะมาเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไร มาดูขวดหัดดื่มกันบ้างดีกว่า เห็นน่ารักแบบนี้นะคะ แต่จริงๆเนี่ยคือวัสดุดีมากๆเลยนะคะ ขวดตรงนี้เป็นพลาสติกชนิด PPSU นะคะ ก็ทนความร้อนได้ถึง 180 องศา แล้วก็ทุกชิ้นส่วนในขวดเนี่ยสามารถเอาไปล้างไปอบไปนึ่งไปลวกได้หมดเลย เพราะฉะนั้นปลอดภัยต่อน้องๆแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญตรงจุกตรงนี้นี่เขาเป็นแพลตินัมซิลิโคนเกรดเดียวกับจุกนม นะคะ เพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยเช่นเดียวกันค่ะ จริงๆ แบรนด์ Marcus and Marcus เขามีของสำหรับน้องๆ อีกหลายอย่างเลยนะคะ นอกจากอุปกรณ์กินข้าวนะคะ อย่างที่เห็นก็จะมียางกัดแบบนี้ แล้วก็จะมีอันนี้ที่ให้คุณแม่เอาไว้ใส่แบบเก็บพวกน้ำสต๊อก หรือว่าอะไรก็ได้ไปแช่แข็งได้เลยนะคะ แล้วก็มีหลายอย่างอ่ะ ยังไงลองเข้าไปดูแล้วกันเนาะใน IG Marcus n Marcus _th นะคะ และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ทานข้าวนะคะ ที่เราเลือกแล้วว่าดีสำหรับน้องธิดาจริงๆนะคะ ยังไงลองเข้าไปดูในเพจของเราได้นะคะ ในนั้นก็จะมีเรื่องราวของสาวน้อยคนนี้นะคะ รวมไปถึงของต่างๆที่เราเลือกให้น้องใช้ด้วยย้ำกันทุกครั้งเนาะอาจจะไม่ใช่ของที่แบบว่าโหแพงที่สุดเลิศเลอที่สุดแต่ว่าดีที่สุดสำหรับน้องธิดาแน่นอนค่ะ ฝากเพจด้วยนะ Baby Don't Worry by Ticha ค่ะ อู้ ยังไงลูกกัดหางพี่มาคัสเลยงามงามงาม